รถจะมาแล้ว อีกสิบนาทีรถจะมาแล้วอย่าช้า
เก้ากัน
จับได้เลยน้องมนต์ อ่ากลุ่มอ่ากลุ่มเดี๋ยวจะให้น้องรุดนะน้องรุดน้องรุดกับน้องรุดนะ
ต้องกูแถวได้เลยนะครับมีมีได้ปรึกษาพี่เอากูแถวนะครับแล้วก็ พยายามเนี่ยคิดเองทำเอง เหตุผลบอกว่าเราไปเป็นเรา เรารับผิดชอบ นะครับเราไปกันแล้วเราพากันไปแล้วเราต้องรับผิดชอบด้วยกันนะครับ ได้รับความปลอดภัยและก็ได้รับ ความสุขนะครับผมแจงข้าวนิดนึงครับแจงข้าวนิดนึง ได้ข้าวว่าเรากำลังรับได้รับชัยชนะตักสิ้นกำลังอีต้อยพี่น้องครับ ทำงานไหนได้โทรศัพท์ยัง ไล่มีเฟซยังโทรเลยบอกให้ออกมาเดี๋ยวนะข้าววันนี้ที่ห้า ถ้าใครไม่โตผมแฉง นะครับตรงนั้นนะครับสวยนะครับเย็นนี้เย็นนี้ เย็นนี้จะเป็นเชิงสัญลักษณ์
โอ้ดีมากเด็กมากเด็กดีมาก
สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
พี่นุ้ยยิ้มยิบยิ้มยิบแต่กลองทางนี้กลองทางนี้
เยี่ยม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  คนตรังสู้ไม่สู้ ตรังสู้ไม่สู้ องเอง องเอง องเอง
มีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Trang Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
ไม่ต้องแคบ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 เรื่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆไม่ต้องแคบ
พี่น้อย พี่น้อยพี่น้อย อ่าเป้าหมายครั้ง อ๋อ ว่าจะเอา
ไปไปรบกับฮุนเซน
ครับ แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วก็ อุ๊งอิ๊งก็ก็ควรจะต้องออกไป
ครับ อ่าเป้าหมายของผู้ชุมนุม
รบฮุนเซนกับรบอุ๊งอิ๊ง
ครับเป้าหมายของผู้ชุมนุมวันนี้เราต้องการ
รบฮุนเซนรบอุ๊งอิ๊ง
ครับไม่ที่ไป
รบทักษิณ
ไม่เป้าหมายที่เราจะไปรวมพลกันที่ไหนนะครับพรุ่งนี้
อนุสาวรีย์ชัย
ครับและจะเริ่มตั้งแต่ช่วงกี่โมงเลยที่ว่านัดกันไว้
รถไปถึงก็เข้าเข้าที่กำการเลย
ครับ
รถไฟลงปั๊บก็ออกจากสถานีบางซื่อไปอนุสาวรีย์ชัยเลย
ครับ ครับแล้วคาดว่าคนจังหวัดตรังในไปสักประมาณสักกี่ร้อยคนอันนี้ที่ดูก็
ก็น่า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 จะรวมทั้งรถบัสด้วยน่าจะเป็นพัน
เป็นพันนะครับและที่ไปกับขบวนรถเร็วนี่ประมาณสักเท่าไหร่วันนี้
ก็สองสองโบกี้เนี่ย
ครับ
เต็ม
ประมาณสักเกือบสองร้อยที่ สองร้อยคน
น่าจะ สองร้อยกว่า
ครับโอเคขอบคุณมาก